ของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เพราะว่าที่ผ่านมาจะมีผู้ที่เสียชีวิตจากภัยพิบัติจากน้ำท่วมดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากจึงได้รวมตัวกันกว่า 200 คน เพื่อฝึกอบรมและซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติครับ ติดตามจากรายงานของคุณอานนท์มีศรีนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
กลุ่มคนจิตอาสาเครือข่ายอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชมาพูดคุยวางแผนแนวทางการทำงานและเพิ่มบทบาทของตนเองขึ้นว่านอกเหนือจากการช่วยเหลือผู้ได้รับอุบัติเหตุโดยทั่วไป พวกเขายังเห็นว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงในการเกิดภัยพิบัติจากน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมดินถล่มโดยเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติจะเกิดการสูญเสียชีวิตทุกครั้ง
พฤศจิกาปี53วันนั้นฝนตกหนัก นะครับแล้วก็ยังไม่มีข่าวแจ้งน้ำท่วมเลย ก็ทำให้ผมตระหนักตรงนี้ว่า เรานิ่งดูดายไม่ได้ เป็นความร่วมมือร่วมใจระหว่างอาสาสมัครที่อยู่ต่างพื้นที่และในพื้นที่ประชุมร่วมกันว่าเราต้องจัดตั้ง เครือข่ายเฝ้าระวังภัย พิบัติของคีรีวงศ์ขึ้นมา เพราะที่ผมมีคือเป็นน้องๆจากพื้นที่ลานสกาซึ่งอยู่นอกคีรีวงศ์กว่าจะขึ้นมาถึงที่เกิดเหตุใช้เวลานานมาก
วันนี้พวกเขาได้รวบรวมอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า200คนเพื่อซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกาเพราะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงและเมื่อเกิดน้ำป่าไหลหลากจะทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตทุกครั้ง
ตอนนี้ก็มีศูนย์วิทยุฮะ อยู่ครอบคลุมทั้งจังหวัดภายในนครนะแล้วก็สามารถต่อลิงก์กับระบบ เข้าระบบคอมต่อลิงก์เข้าไปยังศูนย์กรุงเทพได้ นะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยง กับศูนย์ต่างๆที่ตั้งไม่ว่าจะเป็นมวลัยลักษณ์หรือว่ากองทีมภาคีของภาคประชาชนอื่นๆนะครับแล้วก็เครือข่ายของภาคส่วนราชการ เราก็ทำงานร่วมกับนครแล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็ ร่วมกับปภ.จังหวัด ซึ่งเป็นหน่วยหลักตรงนี้
การอบรมและการสอนแผนผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้มีการทำงานร่วมกับโครงการขับเคลื่อนเมืองนครสู่จังหวัดนายูกองทัพภาคที่ 4สำนักงานบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก่อนหน้านี้ภาคประชาชนยังได้ร่วมมือกับภาครัฐได้ขับเคลื่อนให้มีศูนย์การจัดการภัยพิบัติในระดับพื้นที่ด้วย
ในเรื่องของอาสากู้ภัยก็ดี หรือว่าการที่จะช่วยเหลือให้ถูกวิธีภาคเหตุที่เกิดขึ้นจากภาคจากธรรมชาติ หรือว่าจากการกระทำของมนุษย์ก็ดีนะครับ มีแนวโน้มในการช่วยเหลือนะครับในการช่วยเหลือในเรื่องของการให้ความรู้นะครับสนับสนุนในเรื่องของขั้นตอนวิธีการนะครับให้กับภาคภาคีและเครือข่ายนะครับได้ร่วมกันทำงานร่วมกันนะครับอย่างมีเอกภาพและมีประสบความสำเร็จนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแต่ละครั้งครับ
การอบรมซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ภัยพิบัติเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายจะต้องตื่นตัวในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่อาจจะรู้ล่วงหน้าได้ การเตรียมพร้อม การเพิ่มประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น วิศรุต หมายจันทร์ถ่ายภาพ อานนท์มีซี่ นักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน